ฮัลโหล สวัสดีหลังสงกรานต์วันนี้ เรามาอยู่กับรหัสที่เราสร้างใหม่ในรูปแบบสายฟรี อันนี้เราสายฟรีจริงๆ เราแทบ ไม่ได้เติมเลย มา แล้วก็นี่ เราจะเริ่มต้นใหม่กับ ไม่ใช่ เราจะเริ่มต้นใหม่ ปั้น 44 ขึ้นแรงแดง เพราะโหมดจัดอันดับอันนี้ขึ้นแดงละ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นใหม่ในการเล่น 44 ขึ้นแรงแดง โอ้สงสัยเขา ยังไม่หยุดสงกรานต์เนี่ย เสียงไม่อะไรไม่รู้ ไป โอ้โหไม่ได้ตัว
Blood. Double kill.
ไปตาแรกง่ายๆเริ่มต้นใหม่ ซิอันนี้ เริ่มต้นใหม่ หุงข้าวไปด้วยเนี่ย
Need equipment.
หลังจากเราหายไปนาน
Safe zone.
โอ้ยไอ้ โอ้ยหัวแตก หัวแตกไปเก็บ3จบเลย เกมไว หลังเราจากติดสงกรานต์เราก็เลยไม่ได้ทำเลย นอนอย่างเดียว โอ้รำคาญปิดเสียงก็เลยเนี่ย นี่เราจะเอาแค่ขึ้นนี่ก็พอละ โอ้ยหัวแดง ขึ้นหัวดีจริงๆ
First blood.
ปึ๊บ ชุดิ ไป เอ้า โอ้เน็ต ไปไหนอีก2ตัว โอ้โหชุดิ
Double kill.
เรียบร้อย ไป เราจะเติมในรูปแบบสายฟรีเราจะเล่นในรูปแบบสายประหยัด ดูซิ เราจะไอ้นั่นได้หรือเปล่า เราเล่นในรูปแบบสายประหยัดนะ เนี่ย
Resources here.
I want it, thanks.
เต็ม ไปทางนี้ดีกว่า ไป โอ้ยขึ้นหัวไปตัวเดียว
Double kill.
จบตาแรกจบไปง่ายๆได้ไป เราเริ่มจาก silver 1ไปเราไปเจอกันตาที่2แต่ไม่ขึ้นแรงแดงดูซิจะได้ปะ เก็บหมดแล้วมั้ง อุ้ยโอ้ย เฮ้ยรอบนี้เจอคนวะนึกว่าบอท
First blood.
กูแตกแตกแตกหมด
Double kill.
ว้าแพ้เลยตาแรก ตอนนี้จริงจังเลยละ เจอ เอ้ย รู้มากไอเวน
Help me! Spot.
รู้มากนะเนี่ย นี่เขาเรียกรู้มาก
Double kill.
มา 3-1 สู้ไหมดักอยู่นี่ โอ้โห ดักไม่ได้ว่ะ ไป เฮ้ย เฮ้ยลืมซื้อไอ้นี่นี่ตัวนี้ดีกว่า ไป แบบนี้เล่นไงอ่ะอุ้ย โอ้ โอ้โห
Help me!
อ้าวชุบทำไมอ่ะ
Double kill.
อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีเดินมาชุบเลย คุณเล่นกับใครเนี่ย แบบพางเสียงมังกรจริงๆ รำคาญ แตก โอ้ แตกหมด
First blood. Double kill.
เรียบร้อย วันนี้3ตาพอเดี๋ยวเราจะไปไอ้นั่นอีก3ตาพอเนี่ย อ้าว ไม่ได้เฉยไอ้เวร
First blood.
ไป
Double kill.
ไป ไปเอ้ย เอ้ย
Double kill.
แจ๋วเพื่อน ไปแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เราไม่ขายเรือเลยกินข้าวเล่นเกม ช่วงสงกรานต์เราก็ไปสุ่มลูกซองไว้อยู่ แต่เรายังไม่ได้ตัดลงเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ก่อน เฮ้ย ชิบหายแล้วลืมซื้อปืน ทำอะไรของกูเนี่ย
First blood.
ช่วยด้วยเพื่อน กูลืมซื้อปืน
Need equipment.
ชิบหายละ กูทำอะไรเนี่ยกินข้าวจนเพลิน อุ๊ย แน่รู้มาก
Double kill.
โอ้
Triple kill.
เล่นไม่เป็นอ่ะปืนเนี้ย อ้างไปทั่ว เฮ้ยอยู่ดีเมื่อกี้ลืมซื้อปืน ทำอะไรของกูเนี่ย ไอ้ เวน เอ้ย ลืมซื้อปืนเฉย เอ้ยโอ้ คม
Help me!
แพ้หมด
First blood.
Help me!
Double kill.
1-1เดี๋ยวเช
Triple kill.
ดูปิงดิ อืม
Enemy spotted. Help me!
โอ้โหเยอะเยอะ
Triple kill.
อะไรกันนะ skin หายไปไหน
First blood.
เข้ามา เข้ามาดิ เอ้ย
Help me! Help me!
กระตุก
Enemy spotted.
กระตุกได้ถูกช่วงด้วย แพ้ เรียบร้อยจบเกม
Triple kill.
game over EP นี้พอแค่นี้ก่อน แพ้มา2ตาแล้ว ดูจากทรงโชคดีเกิน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วย ไปละ